สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวมาแนะนำนะครับ เพลง ริมฝั่งหนองหานของ คุณ จำนักร้องไม่ได้ชื่ออะไรเขาดังอยู่นะมนแคนแก่นคูนนะครับมนแคนแก่นคูน นะครับ ก็เดี๋ยวมาแนะนำกันนะครับ ก็ ผมจะไม่ แนะนำ intro นะครับ ก็คือเริ่มที่เนื้อเพลงเลย สำหรับเพื่อนๆมือใหม่จริงๆนะครับ ช้าๆนะครับ เอาแบบตรงๆโน้ตไม่ใช้สำเนียงนะครับ ไม่ใช้สำเนียงนะครับ บรรทัดที่หนึ่งเลยครับ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหาน ไอ้นางเบิงฟ้า นะฮะ โดลาซอนมีเลโดลามี โดเล มีลาอีกทีนะครับ โดลาซอนมีเลโดลามี โดเล มีลาบรรทัดที่สองครับ คือทอดแก้วตาเจ้า ไปสิเลยนะครับซอลลาโดเล มีโดเรมี ซอลลาโดเลลาโดเรมี ลาโดก็ได้นะครับซอลลาโดเล ลาโดเรมี โน้ตเนี่ยมันสามารถไหลไปได้หมดครับจะไปแบบไหนก็แล้วแต่แต่ให้มันอยู่ในคีย์เดียวกันนะครับบรรทัดที่3พระธาตุเชิงชุมถามข่าวผู้ผ่านบ้านเฮายังคอยเสมอนะครับ ลามีซอนซอนลาเล ซอนซอนมีซอนมีเลโดเล อีกทีนะครับลามีซอนซอนลาเล ซอนซอนมีซอนมีเลโดเล บรรทัดต่อไปครับใจเข้มคือเกลือแท่นอน้องสาวนะครับซอนลาโดเล ลาโดเลมี ซอนลาโดเลลาโดเลมี บรรทัดต่อไปครับ ฝนปล่อยหิมฟ้าเมื่อน้ำตาไหล ในใจของอายนะครับโด ลามีซอน มีเลโดมี เลเล มีลาอีกทีนะครับโดลามีซอนมีเลโดมี เลเล มีลา แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเล่นเนี่ย เพลงลูกทุ่งเนี่ยมันจะมีความพิเศษก็คือ สำเนียง ถ้าเพื่อนๆเล่นเก่งแล้วเพื่อนๆก็ค่อยใส่สำเนียงนะครับ โดลามีซอน มีเลโดเร เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือเพิ่มสำเนียงเข้าไปแต่ถ้าเรายังไม่ได้เรายังไม่ต้องใส่สำเนียงนะครับ เป็นห่วงคนไกล บ่มีข่าวคราวนะครับซอลลาโดเล ลาโดเลมี ซอลลาโดเลลาโดเลมี น้ำหลากน้องหานฝูงปลาชวนกันพาลอยลำลอยลงลำเป่าลามีซอนลาเล ซอนซอนซอนมีเล โดเล อีกทีนะครับลามีซอนลา เล ซอนซอนมีเลโดเล ดังใจผู้สาวที่ไปหวังหวังซอนลาโดเล ซอนมีเลโด ซอนลาโดเลซอนมีเลโด เวลาเพื่อนเพื่อนฝึกก็ถ้ามีเพื่อนเพื่อน มีเพื่อนนั่งเคาะ กลองหรือเคาะอะไรให้ก็เพื่อนๆก็นะครับสามารถที่จะฝึก เล่นไปได้นะครับโดยที่ยังไม่ต้องไปใส่ดนตรีนะครับเล่นฝึกกระกองทอมกองอะไรฮะมีใครเคาะกะลาเคาะอะไรให้ก็ มาท่อนต่อไปนะครับ อ้ายบ่แม่นผ้าแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้านะฮะ ผมก็ร้องไม่ค่อยเป็นนะเพลงนี้ <laughs> เพราะว่าเป็นเพลงอีสานค่อนข้างเป็นลูกทุ่งอีสานอ่ะ โดนะฮะ โดเรมีลาซอน โดทีลาซอนลาทีซอนมี เนี่ยตรงๆนะฮะ โดเรมีลาซอน โดทีลาซอนลาทีซอนมี นะครับบรรทัดต่อไปให้คนลืมข่าวคือทอดความหลังนะครับซอนมีเลโด ลาโดเรมี ซอนมีเลโด ลาโดเรมี บรรทัดต่อไปครับ ย่านผู้เขียวใบหม่อนไปหลงคำวอนของคนมีตังครับ มีลาลา มีเล มีลาซอนซอนมีเลโดเลนะครับมีลาลา มีเล มีลาซอนซอนมีเลโดเล นะฮะ ยันเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำนะฮะ ซอนลาโดเลลาโดเลมี ซอนลาโดเลลาโดเลมี แล้วก็นะครับซ้ำ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสี โศกโศกนะครับ โดลาซอนมีเลโดลามี เลมี ลาลาอีกทีนะครับ โดลาซอนมีเลโดลามี เลมีลาลา ส่งใจกับโน ไปบอกคน งามนะครับ ซอลาโดเลลาโดเลมี อีกทีนะครับ ซอลลาซอลลาโดเลลาโดเลมี เจ้าสีนานวลของอ้าย คันบ่ลืมไหล ฮักและถ้อยคำสำเนียงผมก็บอกคือนะครับ <laughs> ให้คนสุพรรณ <laughs> ร้องอีสาน งงๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ มีลาซอนซอนลาเล มีมีซอนซอนมีเลโดเลนะครับ มีลาซอนซอนลาเล มีมีซอนซอนมีเลโดเล อยากให้กลับลำคืนทุ่ง หนองหาน ซอนลาโดเลลาทีลาโด อีกทีนะครับซอนลาโดเล ลาทีลาโด นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ